มันคืออุบัติเหตุอะหนูแบบก็อยาก คือมันก็เหมือนมาขอความเห็นใจอะเนาะว่าแบบ อย่าเกลียดอย่าโกรธหนูเลยหนูไม่ได้จะปิดบังหนูไม่คิดเลยหนูออกมาหนูคิดจะดูดปืนมาหนูคิดจะรับ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้หนูไม่ได้พูดแต่ณวันนี้หนูได้พูดแล้วค่ะหนูก็ สบายใจ
เอาร่างกายไว้ก่อน ไอ้คดีความก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประกาศหนูเป็นคนขับเอง
หนูเป็นคนขับค่ะ
พร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
ที่หนูทำ
ทุกที่ใช่ค่ะ
ขอโทษคนที่เสียชีวิตและครอบครัว
ครอบครัวและทุกทางทั้งสองฝ่ายด้วย ค่ะ
มาถึงเราบ้าง กลัวจะเดินไม่ได้ด้วย
เดินไม่ได้นะหรอกพี่แค่มันใช้ไม่ได้ มันได้อย่างเงี้ย แค่เนี้ย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็คือ
นี่ผ่านมาเดือนหนึ่งนะ
ก็เป็น อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรคะกระดูกหัก3ท่อน แล้วก็ตอนนี้ใส่เหล็ก
ครับ
แล้วแขนก็จะร้อนตลอดเวลาถ้าเราทำกายภาพทำอะไรหนักพี่แตะได้ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
แตะได้แตะได้ร้อนไหม
ร้อนร้อนมากอุ่นอุ่น อุ่นผิดปกติ
ก็แตะข้างนี้
ข้างนี้ปกติเย็น
เงี้ยมันได้
ยืดไม่ได้
ครับ
ได้แค่นี้
เจ็บ
ยกมือไหว้พี่มันก็ไหว้จะก็ได้สุดแค่นี้ เป็นเพราะว่า
ศอกมันติด ศอกมันติดแล้วแล้วก็ไหล่ติด
ไหลติด
แล้วก็
ก็ต้องใช้เวลา
ไม่รู้ว่ามันจะ นานแค่ไหนหรือมันจะหายหรือเปล่าด้วยพี่
ตอนที่เป็นข่าวตอนแรกเกิดเหตุตกใจกันหมด อวัยวะภายในของปิงปองเนี่ย เต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้าง
มีปอดสองข้าง มีซี่โครงสี่ซี่ แล้วก็มีตับ กับม้ามช้ำไตฉีก แล้วก็มีก้นกบแตกละเอียดเบ้าสะโพก หัวเน่าแตก
เรื่องเท้าสองข้างเป็นยังไง
ค่ะก็ เจาะกระดูกค่ะ เจาะแล้วก็ เพื่อจะได้คือสมมตินี่เป็นเบ้าสะโพกใช่ไหมคะ นี่เป็นขา เขาก็ต้องดึงเอาไว้ทนนี่เป็นเท้านะพี่ยุทธ เขาก็เจาะตอกกระดูกตอกเข้าไปตรงเนี้ยทะลุเพื่อจะดึงออกมา เพื่อใช้ตรงนี้ที่มันแตกละเอียดเนี่ย ประสานกัน แล้วก็ห้อยน้ำหนัก
ก็คือยึดขึ้นเพื่อให้ตรงนี้ที่แตกเนี่ยใช่ไหม
ดึงลง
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 ดึงขาลงไป
เพื่อให้
เพื่อให้ตรงเนี้ย
ที่แตก
มันแยกออกจากตรงนี้อะค่ะ แล้วก็ถ่วงไว้10 กิโล
ข้างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มมีผลแล้วอะค่ะเพราะว่าเวลาเราเริ่มหัดเดินหรือว่านอนนานๆอย่างเงี้ยเราก็จะเจ็บ ด้วยมันก็เหมือนกับมันรับข้างเดียวเลยค่ะ ถามคุณหมอทุกวันว่าทำไมหนูถึงเจ็บกระดูกเจ็บสะโพกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าเหมือนกับหนูก็เนี่ยแกให้หนูไปพบจิตเวชด้วยเพราะว่า เหมือนกับหนูพูดวนน่ะพูดอยู่แบบถามทุกวันน่ะทำไมหนูถึงไม่หายทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้
หมอบอกต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนแต่ว่า ก็หนูขอแกออกแล้ว หนูไม่ไหวพี่ยุทธหนูเครียดพูดจริง หลายครั้งที่อาละวาดแบบขอโทษพยาบาลที่นี่ด้วยนะคะขอโทษคุณหมอ
อาละวาดยังไงเอาเล่าให้พี่ฟัง
อาละวาดเลย อาละวาดหนูเป็นแบบไม่อยู่แล้วบางทีแบบตี 2หนูบอกขอออก มันอยู่ในห้องเหลี่ยมๆเงี้ยพี่ยุทธแล้วมันไม่รู้เราจะหายไม่หายอ่ะ อยู่ไม่ได้อ่ะ อยากเห็นโลกรอกอะไรเงี้ยหนูก็บอกหนูไม่อยู่แล้วหนูก็เรียกแบบ ร่วมกตัญญูมารับอะไรเงี้ย หนูบางทีหนูก็ตะโกนบอกคนตายน่าจะเป็นหนูไม่น่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยจนแบบ อยู่ไม่ได้แล้วพี่จริงๆก็เลยคุณหมอเลยบอกว่าถ้าถึงขั้นนี้ก็ ให้ออกแต่ก่อนไปก็อยากให้พบจิตเวชก่อน
แต่เคยคิดจริงๆไหมว่า ทำไมไม่เป็นเราตาย
คิดค่ะ คิดเกือบทุกวันเลยด้วยพี่ยุทธจริงๆคิดเกือบทุกวันจริงๆว่าแบบทำไมไม่เป็นเรา บอกจริงว่าอยู่รอดนะทรมานกว่าอีก จริงๆ ตอนอยู่ที่ไอซียูไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะต้องมาเจอปัญหาอย่างนี้ แต่พอแบบพอมีสติบ้างขึ้นมาเริ่มดีขึ้นนะคิดทุกวันเลยว่าทำไมไม่เป็นเราตายจริงๆอยู่อย่างเงี้ยยิ่งทรมานก็ไปอีกอะ ทรมานนะมากด้วย มันแบบ ทั้งใจทั้งกายทั้งอะไรอย่างเงี้ยจะฉี่ทีก็ต้องเรียกคนนี้คนนู้น จะทำอะไรก็ต้องเรียกน้ำอยู่ข้างหน้าหยิบไม่ได้เลยอะพี่ น้ำอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยเราแบบจะกินน้ำก็ต้องแบบรอใครมาแบบเข็นมาให้หน่อย อย่างเงี้ยมันทรมานอะจริง คนเคยทำอะไรได้อะพี่ยุทธแล้วหนูเป็นคนแบบ ร่าเริง hyper อะ เพื่อนมาเยี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตื่นตัวสูง
ใช่เวลาเพื่อนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาเยี่ยมหนูก็ร่าเริงดีใจพอเพื่อนไปหนูก็ ร้องไห้นอนร้องไห้อยู่คนเดียวทุกวันนะ ทุกวันนะเป็นอย่างเงี้ย
ดูพี่สาวดิ
ต้องขอบคุณเขานั่นแหละ
จะไปไหนได้ยังไง ต้องนึกว่าเขาดูแลเรามาเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ย
รู้ไง สงสารเขาไงที่บอกถ้าหนูตายก็ไม่ต้องเหนื่อยกว่านี้เขาไม่ต้องเหนื่อยเขาเป็นคนวิ่งทุกอย่างเลยพี่ยุทธ เรื่องทุกเรื่องคดีเรื่องทุกอย่างสงสารแต่เขานั่นแหละจริงๆพี่
ก็ต้องอยู่เพื่อเขาไง วันนี้ได้พูดแล้วอย่างที่อยากพูดมัน ปลดละ
อดจริงๆหนูดีใจมาก
ก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
หนูยินดีค่ะ
ให้ดำเนินคดี
หนูบอกเลยนะคะว่าทางคุณป้าที่เป็นผู้เสียหาย
ผู้เสียหาย
ไม่ต้องห่วงว่าหนูจะบิดพลิ้วคดีทุกอย่างดำเนินตามคดีตามกฎหมายไม่ต้องห่วง ว่า คืออันนี้มันอยู่ในขั้นตอนของศาลหรือว่าขั้นตอนของตำรวจว่าจะยังไงก็แล้วแต่
ครับเข้าใจ ครับ
อันนี้เราไม่รู้จริงๆถ้าจบด้วยสวยได้ดีมันก็ดีถ้าไม่ดีหนูก็ทุกอย่างยินดีรับหมดทุกอย่าง
อยากจะพูดถึงใครไหมในแวดวงวงการ
เยอะอะหลายคนก็พี่ยุทธก่อนเลยคนแรกขอบคุณพี่ยุทธคนแรกเลยขอบคุณจริงๆจากใจหนูนะขอบคุณพี่มากแล้วก็ ขอโทษพี่นกสินใจพี่นกสัจใจเพราะเขาช่วยเหลือหนูมากแล้วเขาเลยที่เขาก็ไม่รู้หนูอยากจะบอกเพราะวันที่เขามาเยี่ยมก็ถามว่าใครขับหนูก็ยังบอกอยู่ว่าคุณลุงหนูน่าจะพูดความจริง พอพี่นกเดินออกไปหนูก็คิดเลยทำไมหนูไม่พูด แต่หนูไม่แบบขอโทษนะคะแล้วก็ช่วยเหลือหนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น พี่ติกระเทียมแกเป็นคนให้สติหนูตลอดเวลา ว่าหนูควรจะทำในสิ่งที่ถูก แล้วก็น้องๆดาราเพื่อนๆดาราที่มาเยี่ยมขอโทษที่ไม่บอกความจริงคือเวลาทุกคนถามอ่ะหนูก็เล่าเหตุการณ์แต่พยายามข้ามไม่พูดถึงคุณลุงนะเพื่อนก็จะถามเราก็ต้องเล่าแบบเหมือนกับเราก็โทษด้วยอ่ะพูดแล้วมันแบบทำไมต้อง
พูดได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วหนูอยากพูดหนูอยากบางคนก็เอาไปพูดว่าหนูอ่ะเมาบางคนก็บอกว่าหนูอ่ะออกมาซื้อเบียร์
เมาไหม
พี่หนูเพิ่งถ่าย เพิ่งออกเบรก กองถ่ายเสร็จหนูก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวหนูรับอาสาไปซื้อเค้กเองเดี๋ยวเซอร์ไพรส์น้องเขา แล้วหนูต้องกลับไปถ่ายตอน 4 โมงเย็นอีกหนูจะเอาไปกินเหล้าทำไมไปเมาทำไมไปดื่มทำไม เพราะยังไงตอนกลางคืนถ้าจะดื่มกลางคืนก็ได้
ที่กลางวัน
ใช่ไหมพี่เพราะตอนกลางคืนก็ต้องมีเลี้ยงวันเกิดน้องเขาอยู่แล้วถ้าเราจะดื่มนะ
ก็คงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญชีวิตไม่มีบทเรียนอะไรที่ใหญ่กว่านี้อีกแล้ว
โอ้ย ใหญ่มาก
แต่รักษาตัวให้หาย วันนี้ได้รักษาใจแล้วได้พูดแล้ว ได้รักษาจิตใจเรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว
มันก็ไม่ทั้งหมดแต่มันก็เยอะอะพี่เยอะเลยแหละ
หายเร็วๆนะครับหายเร็วๆครับไม่เป็นไรหายเร็วๆ
ขอบคุณนะพี่ยุทธ ขอบคุณค่ะ